สวัสดีครับ อยู่กับผมตามเคยแบงค์TOYOTA เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมตัว Yaris Ativ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของน้องด้วยนะครับผม ไปชมกันเลย รุ่นนี้ก็จะเป็น Yaris Ativ เครื่อง 1,200 4 สูบ 16 วาล์ว การดีไซน์ออกแบบมาใหม่ด้านหน้า
กระจังหน้าสีดำเงา ไฟหน้าเป็นแบบ LED พร้อมเส้นสายที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับผม ล้อขอบ 16 เป็นล้อแม็กนะครับ ทุกรุ่นเป็นล้อแม็กเลย คุ้มมากครับ ส่วนด้านข้างนะครับผม ความยาวอยู่ที่ประมาณ4เมตร50 กว้างอยู่ที่เมตร70 สูงประมาณเมตร50นะครับผม มาพร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้ 60 ปีของ TOYOTA นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผม ไฟเลี้ยวไฟท้ายเป็นแบบ LED ทั้งหมดเลย มาพร้อมกับตัวสัญลักษณ์ Yaris Ativ ด้านหลังจะมีกล้องมองหลังมาให้
ด้านบนก็จะเป็นครีบฉลามมาให้นะครับผม ส่วนภายในห้องโดยสาร
แผงประตูด้านข้างนะครับ จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย กระจกทั้ง 4 ด้านเป็นไฟฟ้า ปลดล็อกก็ไฟฟ้า ส่วนภายในห้องโดยสารนะครับจะมีเบาะหนังมาให้ ต้องเป็นตัวสมาร์ทขึ้นไปนะครับผม มีปุ่มฟังก์ชันที่พวงมาลัยนี่ครับ เพื่อความสะดวกสบายครับ เป็นหนังด้วยนะครับมีกล้องบันทึกหน้ารถมาให้ มีระบบความปลอดภัยเพิ่มมาให้ ระบบเตือนก่อนการชน ด้านล่างลงมาก็จะมีจอทัชสกรีนนะครับหลักๆเลยโหยนี่สวยงามมากครับ เป็น push start ไปมีแอร์ออโต้นะครับ นี่ครับ ระบบเตือนก่อนการชน เตือนออกนอกเลน ส่วนด้านหลังห้องโดยสารนะครับผม ก็จะมีที่วางแก้วมาให้ทั้งสองฝั่งตกแต่งอย่างสวยงามลายเบาะหนังก็ออกแบบมาได้ดีทันสมัยมาก ตัวนี้มีที่ชาร์จด้วยครับ ท้าย C 2 รู ด้านหลังรถ
ส่วนด้านหลังห้องสัมภาระเก็บของนะครับผม ถือว่าพื้นที่ใช้สอยได้เยอะมากขึ้นนะครับ กว้างขวางขึ้น มีที่กั้นระหว่างช่องให้ด้วย และก็จะมีที่เติมลมยางชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินมาให้นะครับ ถือว่าสวยงามครับ
ไว้เป็นแนวทางในการออกรถขอบคุณครับ